สวัสดีครับกับผมนายนภนันท์ ทองชินนะครับ ข้อนี้นะครับข้อ 74 แบตเตอรี่หม้อหนึ่งประกอบด้วยเซลล์ชนิดเดียวกัน 3 เซลล์ต่อกันแบบขนาน เมื่อเอาลวด 10 โอห์มและ 15 โอห์มต่อโยงขนาน กันกับขั้วแบตเตอรี่จะมีกระแสไฟฟ้าผ่านลวด 10 โอห์มเท่ากับ 0.18 แอมแปร์ถ้ามีเซลล์ มีความต้านทานเซลล์ละ 2 โอห์ม แรงเคลื่อนไฟฟ้าของแบตเตอรี่นี้แต่ละเซลล์มีขนาดเท่ากับกี่โวลต์ นะครับเขาบอกว่าให้แบตเตอรี่มา ให้เซลล์ชนิดเดียวกันมา 3 เซลล์แล้วให้ ลวดที่มีความต้านทาน 10 โอห์มให้เป็น R1 นะครับผมกำหนดเป็น R1 อันนี้เป็น R2 นะครับ แล้วถ้าเขาบอกว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่าน R1 นะครับเท่ากับ 0.18 แอมแปร์นี่นะครับตัวต้านทานภายในนะครับเท่ากับ2โอห์มนะครับตัวต้านทานภายในตรงนี้นะครับก็จะเท่ากันทั้งหมด3ตัวเลยนะครับเพราะชนิดเดียวกันก็ให้หา E นะครับเรามาดูรูปกันเลยครับ นี่นะครับรูปที่วาดนะครับอันนี้โตขนานกันอยู่นะครับอันนี้ก็โตขนานอยู่กับขั้วนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้ E 1 R1 R1 เท่ากับ2นะครับอันนี้ก็จะเป็น E 2 E 3 R 2 R 3 R1 นี้ก็จะเท่ากับ2โอห์มหมดเลยนะครับตรงนี้แล้วตรงนี้นะครับกำหนดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น R1 R2 เหมือน แล้วไอ้ I1 นะครับเป็น 0.18 นะครับก็ให้หา E นะครับเดี๋ยวเรามาหากันเลยนะครับหา E ได้จากสูตรนี้นะครับสูตร E เท่ากับ I คูณวงเล็บ R ใหญ่บวก R เล็กนะครับเราจะหา E นี้นะครับเท่ากับ I รวมนะครับคูณด้วยวงเล็บ R ใหญ่รวมบวก R เล็กรวมนะครับ เดี๋ยวเราไปขยายหาก่อนนะครับเราไม่ทราบตัวไหนบ้างครับตอนนี้เราไม่ทราบ R ใหญ่รวม R เล็กรวม I ใหญ่รวมนะครับเราไม่ทราบหมดเลยนะครับตรงนี้คือเราไม่ทราบหมดเลยเราจะมาหาอันนี้ไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่ทราบอันนี้หมดเลยดังนั้นเรามาหาเลยนะครับเราจะเริ่มจากการหา R ใหญ่ก่อนนะครับ R ใหญ่รวมนะครับ R ใหญ่รวมนะครับมี2ตัวนะครับต่อแบบ ขนานนะครับต่อแบบขนานนะครับเราใช้สูตรลัดเลยครับ2ตัวสามารถใช้สูตรลัดได้นะครับ R รวมเท่ากับ R1 คูณ R2 ส่วนด้วย R1 บวก R2 นะครับตืดคิดออกมาแล้วนะครับ R1 นะครับ10นะครับ R2 นะครับ15นะครับคิดออกมาแล้วนะครับได้ R รวมนะครับเท่ากับ6โอห์มนะครับ เรามาหา R เล็กรวมต่อนะครับ R เล็กรวมนะครับก็ต่อแบบขนานนะครับต่อแบบขนาน3ตัวนะครับเราไม่สามารถใช้สูตรลัดได้นะครับดังนั้นเราก็หาเลยนะครับ1ส่วน R รวมเท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 บวก1ส่วน R3 นะครับเราก็แทนค่าไปเลยนะครับ R เล็กนะครับ3ตัวนี้นะครับก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับคือ2นะครับเราแทนค่าไปเลยครับ1ส่วน R รวมจะเท่ากับ3ส่วน2นะครับแล้วเรากลับเศษเป็นส่วนทั้ง2ได้นะครับ R รวมก็จะได้เท่ากับ2ส่วน3โอห์มนะครับ ต่อไปนะครับเราขาด I นะครับ I เรายังไม่ได้หานะครับ ซึ่ง I นะครับ การต่อแบบ ขนาดนี้นะครับ I รวมจะเท่ากับ I 1บวก I 2นะครับ ตอนนี้เรารู้ I 1แล้วนะครับ แต่เรายังไม่รู้ I 2ดังนั้นเรามาทำภาคขยายหา I 2ต่อเลยครับ หา I 2จากสูตรอะไรครับหาจากสูตรพื้นฐานนี้เลยนะครับ V เท่ากับ IR V 2เท่ากับ I 2 R เรา สลับสูตรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในการหาเพื่อความสะดวกนิดนึงนะครับ ได้เป็น I 2เท่ากับ V 2ส่วน R 2นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรายังไม่รู้อะไรครับ V 2นะครับ เรามาหาภาคขยาย V 2การต่อแบบ ขนานนี้นะครับ การต่อแบบขนานนะครับ V นะครับจะเท่ากันครับ V 1เท่ากับ V 2นะครับ ดังนั้นเราหา V 2จากการหา V 1นะครับ หาได้จากสูตร V เท่ากับ IR นะครับ V 1เท่ากับ I 1คูณ R 1นะครับ V 1เท่ากับ 0.8 คูณ 10 นะครับ V 1จะเท่ากับ 1.8 โวลต์นะครับ ดังนั้นนะครับ V 2ก็จะเท่ากับ 1.8 โวลต์เหมือนกันนะครับ เอานะครับเราเอา V 2มาแทนลงในนี้ครับ แล้วหารด้วย R 2นะครับ คือ 15 นะครับ หารออกมาแล้วนะครับ I 2จะเท่ากับ 0.12 แอมแปร์นะครับ ดังนั้นเรานำ I 2นี้ครับกลับไปแทนเลยครับ กลับไปแทนที่ในที่เราหา I รวมนี้นะครับทำให้ I รวมของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ 0.30 แอมแปร์นะครับ เราได้แล้วนะครับ R ใหญ่รวม R เล็กรวม I รวมนะครับ เราได้ครบแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปแทนนะครับ ในสูตรเลยนะครับ E เท่ากับ นี้นะ E เท่ากับ I รวมคูณด้วยวงเล็บ R รวมบวก R รวมนะครับ R ใหญ่รวมบวก R เล็กรวมนะครับ E ก็จะเท่ากับ 0.30 นี่ครับ คูณกับ 6 ที่บวกด้วย 2 ส่วน 3 นะครับ อันนี้เราทำตัวนี้ก่อนนะครับ เราทำฐานตัวนี้ให้เท่ากันนะครับ โดยคูณ 3 ไปทั้งเศษและส่วนของ 6 นะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราบวกกันเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถแยกได้เป็น 3 คูณ 10ยกกำลังลบ1นะครับ อันนี้เป็นได้ 20 ส่วน 3 นะครับ 3 3 ตัดกันนะครับ อันนี้เรา 20 นะครับ สามารถแยกได้เป็น 2 คูณ 10 นะครับ แล้วมาคูณกับตัวนี้นะครับ ได้คูณ 10ยกกำลังลบ1อันนี้ตัดกันนะครับ สรุปแล้วนะครับก็จะ E ก็จะเหลือ 2 โวลต์นะครับ สรุปก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าของแบตเตอรี่นี้เท่ากับ 2 โวลต์นะครับ